เกมของเขาจะเป็น3ตัวแม่จ๋ามาลุ้น free game กันอีกหนึ่งรอบนะคะรอบนี้ free game ของเรา bet 30 บาทกันเลยทีเดียวเชียวสวยงามค่ะ free game เข้าแม่จ๋า free game เข้า bet 30 บาทไม่ต้องพูดถึงดอกนี้ว่ายังไง อ่ะเลือกเองเหมือนเดิมใช่ไหมเลือกเองเหมือนเดิมใช่ไหมแม่จ๋ามาเรามาเสี่ยงดวงกันดีกว่ากับการเลือกตัวคูณแล้วก็ลักษณะเกมแม่จ๋ามาเอาตัวไหนดีเอาตัวไหนดีมีอยู่5ตัวเอาตัวข้างบนแล้วกันแม่ดอกนี้ว่าไงคูณ3เหมือนเดิมแม่จ๋าคูณ3มาเลือกลักษณะเกมมา โอ้โหได้หน้าเดิมจ้ะได้หน้าเดิม
เลยกราบสวัสดีสวีดัตพี่ๆทุกคนนะจ๊ะวันนี้มาพบกับช่องมิวมิว V1 กันเหมือนเดิมเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าช่วงนี้เป็นไงกันบ้างคะมีเกมไหนปังบ้างมาคอมเมนต์บอกน้องมิวมิวกันได้นะคะมาบอกบุญกันหน่อยพี่ๆจ๋าคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกเพลิดเพลินของ FC น้องมิวมิวเท่านั้นนะคะคนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะแม่จ๋าส่วนวันนี้จะพามาเล่นเกมเป็น feel แบบเป็น feel จีน feel อะไรไปนะแม่จ๋านักวิชาการ ขี้หลีนะชื่อภาษาไทยของเขาที่เขาเขียนมา ดูเป็นงงๆเลยนะแม่นะขออนุญาตใส่ bet 10 บาทล้างเกลือกันก่อนเลยแล้วกันนะจ๊ะวันนี้จัดทุนมาที่ 2,000 บาทเท่านั้นมาขออนุญาตใส่ bet 10 บาทล้างเกลือ 10 รอบนะคะ auto เหมือนเดิมเช่นเคยนะจ๊ะพี่จ๋าสัญลักษณ์ Y มาแถว 3 2 ตัวแม่จ๋าโอ้โห ไม่คุ้นหน้าท่าตาเกมกันเลยพี่ๆเคยเล่นกันหรือเปล่าโอ้โหดอกนี้ combo สวยๆแม่จ๋า combo เต็มกราฟบวกมา85 บาทนะสำหรับพี่ๆท่านไหนเคยเล่นเกมนี้มาคอมเมนต์บอกน้องมิวมิวหน่อยน้องเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกจริงๆนะคะหน้าตาเกมก็คือแปลกประหลาดมากแม่ สัญลักษณ์ Y ดอกนี้ว่ายังไงบวกมา98 บาทนะคะมาเรามาลุ้น free game กันดีกว่าแม่จ๋าเปิดประเดิมดอกเลข free game จะเข้าหรือเปล่า free game จะเข้าหรือเปล่าโอ้โหสวยงามค่ะ free game มาแม่จ๋าสำหรับดอกแรกของเรานะคะ free game เข้า bet 10 บาทแม่จ๋ามาดูกันซิลักษณะ free game ของเขาจะเป็นยังไงแม่จ๋าเกมโบนัสนะคะพี่จ๋า การเลือกคู่เหลืออยู่2ให้เราเลือกเหรอ อ๋อใช่ให้เราเลือกเอง เมื่อกี้น้องได้คูณ3มาดอกนี้ว่ายังไงสัญลักษณ์จ่ายรางวัล อ๋อมันจะเป็นการหมุนแบบนี้พี่ๆดอกนี้คูณ3แม่จ๋าอ๋อ โอเค get แล้วเราต้องให้ได้ตัวรางวัลเป็นตัวนี้พี่จ๋าเห็นหรือเปล่าอยู่ข้างบนแม่จ๋าดอกนี้คูณ3นะคะยังไม่มีรางวัลเข้าเลยแม่ยังไม่มีรางวัลเข้าเลยจ้ะ ถือว่าเป็นรอบลองแล้วกันนะคะรอบลองลักษณะเกมแล้วกันเนาะพี่จ๋าเนื่องจากไม่เคยเล่นเลยไม่เคยเล่นเหมือนกันแม่เข้า free game ฟรีเมื่อกี้ไม่เป็นไรจ้ามาขออนุญาตขยับเป็น bet 20 บาทกันต่อเลยแล้วกันนะคะขออนุญาต10 รอบนะคะ เทอร์โบ auto เหมือนเดิมนะคะยังไม่เปิดเทอร์โบนะพี่ๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องกันด้วยนะคะอยากให้เล่นเกมอะไรสามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะดอกนี้สัญลักษณ์ Y มาแถว2 2 ตัวแม่จ๋าต่อด้วย Y แถว2อีก2ตัวY แถว2อีก2ตัวแม่จ๋ามาลุ้น free game กันดีกว่าดอกนี้ free game จะเข้าหรือเปล่าพี่จ๋าเนื่องจากรอบเมื่อกี้เรารู้ลักษณะเกมแล้วมาขอ free game อีกตัวเดียวเท่านั้นแม่จ๋าลุ้นกันหัวใจจะวายโอเคสวยงาม free game ไม่เข้านะคะ ตกใจหมดนึกว่า free game จะเข้าแม่จ๋า free game โอ้โหดอกนี้สัญลักษณ์ Y เต็มกราฟสวยๆแม่จ๋าบวกมา200นะคะเล่น bet 20 บาทนะคะจัดทุนมา 2,000 บาทพี่จ๋า free game มาแถว4 bet 20 บาทหมดแล้วไวมากมาวันนี้ขออนุญาตใส่สูตรไต bet แล้วกันดอกนี้เป็น bet 30 บาท10 รอบ auto นะจ๊ะเหมือนเดิมเช่นเคยไปพี่จ๋ามาสัญลักษณ์ Y มาแถว2 2ตัว free game ของเขาจะเป็น3ตัวแม่จ๋ามาลุ้น free game กันอีก1รอบนะคะรอบนี้ free game ของเรา bet 30 บาทกันเลยทีเดียวเชียวสวยงามค่ะ free game เข้าแม่จ๋า free game เข้า bet 30 บาทไม่ต้องพูดถึงดอกนี้ไว้ยังไง อ่ะ เลือกเองเหมือนเดิมใช่ไหมเลือกเองเหมือนเดิมใช่ไหมแม่จ๋ามา เรามาเสี่ยงดวงกันดีกว่ากับการเลือกตัวคูณแล้วก็ลักษณะเกมแม่จ๋ามาเอาตัวไหนดีเอาตัวไหนดีมีอยู่5ตัวเอาตัวข้างบนแล้วกันแม่ดอกนี้ว่ายังไงคูณ3เหมือนเดิมแม่จ๋าคูณ3มาเลือกลักษณะเกมมา โอ้โห ได้หน้าเดิมจ้ะได้หน้าเดิมซึ่งรอบเมื่อกี้ก็คือไม่แตกเลยงงมากมา ได้หน้าเดิมนะแม่เนาะรอบนี้มา4รอบที่เหลือนะคะมาอีก3รอบที่เหลือแม่จ๋า โอเคไม่มีเลยเงียบกริบ เงียบกริบไม่มีเลยแม่จ๋าดวงดีเหลือเกินเนาะ งงปะดวงดี ดวงดีคักอ่ะไปกันต่อมาไม่มีไม่เป็นไรนะคะเข้า free game สนุกสนุกแม่จ๋าอ่ะเป็น30 บาทของเราเหลืออีก7รอบนะคะเอ้า free game เข้าอีกหรือเปล่าแม่สงสัยวันนี้จะแจก free game มั้งจะแจก free game มั้งอ่ะ free game ไม่เข้าแม่จ๋า bet 30 บาทของเราเหลืออีก7รอบนะคะรอบนี้ได้มา150 บาทจ้ะแม่จ๋าสัญลักษณ์ Y มาแถว1แม่จ๋ามาลุ้น free game กันอีก1รอบนะคะเนื่องจากว่าสงสัยวันนี้ free game จะเข้าฉ่ำๆแม่จ๋าสวยงามค่ะ free game เข้ารอบที่3 free game เข้ารอบที่3รอบนี้ bet 30 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า มาเรามาลุ้นกันสิเราจะเลือกตัวไหนกันดีแม่เอามา ดอกนี้ขอตัวนี้แล้วกันคูณ3ทวีคูณ3เหมือนเดิมแม่จ๋ามาขออนุญาตเป็นตัวนี้แล้วกันนะคะโอ้โหได้เหมือนเดิมเลยอ่ะ สงสัยวันนี้จะไม่รวยกับการเข้า free game แล้วล่ะพี่ สงสัยวันนี้ไม่รวยกับการเข้า free game และโชคลาภหมดแค่ free game เข้าฟรีแม่จ๋า ให้ตายเหอะอะ อีก2รอบที่เหลือสำหรับ bet 30 บาทของเรานะจ๊ะแม่จ๋าวันนี้ free game ไม่มากับดวงนะแม่นะไม่ได้มากับดวงเด้อปะ bet 30 บาทของเราเลย4รอบโอ้โห free game เข้าอีกเหรอ free game เข้าอีกเหรอถามจริง เข้าแบบจุกๆหนักๆเลยเหรออ่ะ free game เข้าอีก1รอบนะจ๊ะพี่จ๋าดีใจกันยกใหญ่นะแม่นะแต่ว่าไม่เคยได้กำไรจาก free game เลยมารอบนี้มาปิดตามั่วๆดีกว่ามาอ่ะปิดตาแล้วมั่วๆแม่คูณ3เหมือนเดิมจ้ะให้ตายเหอะได้ตัวเดิมอีกแน่เลยอ่ะตัวเดิมอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแม่ free game ของเรานะจ๊ะโอ้โหไม่ไหวจริงๆตัวคูณทวีคูณ3แม่ทวีคูณ3แม่จ๋า อ่ะเงียบเหงาเอาการเหมือนเดิมแม่เงียบเหงาเอาการเหมือนเดิมแม่ โอ้โห free game เข้ารัวๆแต่ว่าไม่มีตัวแตกเลย free game เข้ารัวๆไม่มีตัวแตกเลยแม่มา สวยงามดอกนี้เต็มกราฟแม่จ๋าสัญลักษณ์ Y มา2ตัวบวกมา240 บาทกันเลยทีเดียวเชียว บวกมา240 บาทกันเลยทีเดียวเชียวมาขออนุญาตส่งท้าย bet 40 บาทอีก10 รอบที่เหลือเท่านั้นนะคะพี่จ๋าส่งท้ายกันจริงๆนะวันนี้รู้สึกว่าเกมจะไม่เดินเลยเกมจะอยู่กับที่อย่างเดียวแม่จ๋าเราต้องรีบ เพ่นก่อนนะเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะไม่เหลือทุนดอกนี้สวยๆจะ270 บาทสัญลักษณ์ Y มา3ตัวแม่จ๋า2 4 2 4 2 4เท่าไหร่เมื่อกี้จำไม่ได้ดอกนี้อีก250 บาทแม่จ๋าอีก250 บาทบวกมา280 บาท free game ไว้ยังไง free game ดอกนี้เข้าอีกหรือเปล่าแม่จ๋าไม่ต้องเข้าแล้วแหละโอ้โห free game มาสวยๆจะ free game เข้าอีกหนึ่งรอบรอบสุดท้าย ตัวคูณของเราแม่จ๋ามาดูกันซิมาลุ้นตัวคูณกับสัญลักษณ์เกมกันดีกว่าว่าจะได้อะไรนะจ๊ะเนื่องจากว่าได้เหมือนเดิมมาเยอะแยะมากมายแม่อะ ตัวเดิมอีกหรือเปล่าตัวเดิมอีกเหมือนเดิมแม่จ๋าสวยๆสวยๆเงียบเหงาเอาการเหมือนเดิม เงียบเหงาเอาการอีกเหมือนเดิม โอ้โหไม่ไหวแม่ไม่ไหวจริงๆ free game เข้ารัวๆแต่ว่า ไม่แตกนะ free game เข้ารัวๆแต่ว่าไม่แตกนะแม่จ๋ามา bet 40 บาทเลยอีก2รอบที่เหลือนะคะดอกนี้มากินเต็มกับพวกนี้ดีกว่าพวกนี้แตกอยู่แต่ว่า free game เข้าก็คือไม่แตกเลยแม่จ๋าเป็นไงกันบ้างคะสำหรับเกมนี้แปลกหน้าแปลกตาเหลือเกินนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องมิวกันด้วยนะคะวันนี้ได้กำไรมา1,000 กว่าบาทนะคะแม่จ๋าถือว่าหอมปากหอมคอนะอยากให้เล่นเกมอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ